คือในปัจจุบันนะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า technology นะครับในบทบาทมีบทบาทต่อชีวิตการใช้ชีวิตของเรามากขึ้นทุกวันนะครับ
ครับ
การเปลี่ยนแปลงของ technology ก็มีการพัฒนาเรื่อยๆ ซึ่งเราเล็งเห็นว่าในจุดนั้นนะครับ technology Wi-Fi ของเราก็มีการพัฒนาเรื่อยๆ ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนจนปัจจุบันซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมาก นะครับในส่วนของตรงนี้
จริงๆมันมีหลายเหตุผลมากคุณป้างที่บอกว่าองค์กรจะต้องใช้ การใช้ Enterprise Wi-Fi as a Service เนี่ยมันมีหลายเหตุผลที่มันมา support แล้วทำให้คนเลือกใช้ แต่ประเด็นสำคัญเนี่ยนะครับที่เราคัดมา 4 เรื่องเนี่ยนะครับเป็นเรียกว่าครีมครีมเลยคือเป็นหัวใจเป็นหัวกะทิเลย ธุรกิจในโลกปัจจุบันนะครับ เอาโลกปัจจุบันที่วันนี้เราอยู่กันเนี่ยนะครับ มีอะไรที่ไม่ใช้ Wi-Fi บ้างครับ คือจริงๆถามว่าธุรกิจอะไรที่แบบไม่ได้ใช้ Wi-Fi เลย ถามว่ามีไหม อาจจะมีครับ แต่ผมคิดว่าน้อยมากนะครับแล้วซึ่งผมเห็นด้วยกับคุณสราวุธนะครับ ที่บอกว่าแทบจะไม่มีนะครับ คงน้อยมากนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย มีหลายปัจจัยมาก ๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้องใช้ Wi-Fi ในการดำเนินธุรกิจ นะครับ อย่างยกตัวอย่างง่าย ๆนะครับ เราเดินไปร้านอาหารตอนนี้ถ้าจะเรียกว่า เอ้ยร้านอาหารเล็กๆเนี่ยก็มี Wi-Fi ให้ใช้ หรือเขาเอา Wi-Fi มาใช้ในเรื่องของการออเดอร์อาหาร หรือระบบต่างๆ ที่เป็นพวก Delivery พวกนี้มันกลายเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเสมอ นะครับสิ่งที่ผมเคยเจอนะครับจากประสบการณ์ที่ทำงานมาเนี่ยเคยเจออยู่ธุรกิจหนึ่งซึ่งเรียกว่า ปฏิเสธที่จะไม่ใช้ Wi-Fi เลย คุณป้าคิดว่า ธุรกิจอะไรครับ ธนาคาร นั่นคือ สิ่งที่ธนาคารไม่ยอมใช้เนี่ยนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเข้าไปนำเสนอ Wi-Fi ให้กับธนาคารหรือกลุ่มสถาบันการเงินเนี่ยนะครับ ทางลูกค้าเนี่ยตอบผมกลับมาว่า เขาไม่มั่นใจเรื่องของ Wi-Fi ตรงที่ 1 มันไม่มี security นะครับ2นะครับมันเรียกว่าดูแลยาก ดูแลยากเพราะอะไร เพราะว่า Wi-Fi เนี่ยมันใช้คลื่น ในการรับส่งข้อมูล มันมองไม่เห็นครับ แต่เวลาเราใช้สายเนี่ยเวลาเราบอกว่าคนนี้มีปัญหาเนี่ย เราสามารถเดินตามสายแล้วรู้ว่าอ๋อสายมันหลุดหรือสายมันขาด อันนี้ดูแลง่ายกว่า นะครับ Security คือ ไอ้เวลาเราเดินสายไปเนี่ยเรารู้ว่าพนักงาน 500 คนเราเดินสาย 500 เส้นไปตามโต๊ะพนักงาน แต่ถ้าเป็น Wi-Fi เนี่ยติด Access Point 20 ตัว ไม่รู้มีใครมาแอบใช้งานอยู่ข้างๆหรือเปล่า นะครับ ผมว่าตอนนี้ธุรกิจแทบจะเรียกว่า ธนาคารหรือธุรกิจอื่นๆที่กังวลเรื่อง security ที่กังวลเรื่องการดูแลรักษาเนี่ย ตอนนี้หมดไปแล้ว นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือ มันมีหลายปัจจัยครับปัจจัยหลักๆก็คือว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเราเนี่ย บางอย่างเนี่ยมันไม่มีการต่อเชื่อมสายแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เราก็เลยยกตัวอย่างเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของ Wi-Fi ให้ท่านเห็นว่า วันนี้ไม่ว่าคุณจะอยู่ธุรกิจในองค์กรขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับ Wi-Fi อยู่รอบตัวเรา แต่ที่สำคัญผมเจอลูกค้ารายหนึ่งนะครับที่เรียกว่าอาจจะเป็นกลุ่ม ทางด้านการศึกษาแล้วแน่นอนครับทางด้านการศึกษาเนี่ย เขาจะค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยเรื่องงบประมาณทางด้านของ IT เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า เรียกว่ามอง IT เป็นเหมือนกับส่วนเล็กๆที่อาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับเรื่องอื่นๆนะครับ ซึ่งหลายๆองค์กรเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็พยายามจะประหยัดงบตรงนี้พอประหยัดงบเนี่ยมันไปตกเรื่องของการที่เลือกซื้อเลือกหาถามว่าจำเป็นต้องใช้ Wi-Fi ไหมจำเป็นต้องใช้ แต่กลายเป็นว่าไปเลือกซื้อ Wi-Fi ที่อาจจะไม่ตอบโจทย์ธุรกิจ